ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักท่านนะผมกับวันนี้ก็กลับไปอยู่ช่องช่อง battlecat Gaming ผมกับด่านนี้ผมซึ่งผมก็จะมาพาผลไม้ตามปกติ แต่มันจะไม่ปกติตรงที่ว่าผมใช้เซตใหม่ ซึ่งผมจะเอาบาร์มุดล่างสามมาตบปีศาจหัว ซึ่งด่านนี้มันไม่รู้ว่ามันจะออกด่านให้เล่นไหม เดี๋ยวเราจะค่อยๆอ้อมมันมานะศัตรูมาจนก็อัพเอาตรงมาสามสี่ทีครับผมเงินน่าจะเหลือเฟือด่านนี้ หนึ่งทีครับผมตายครับแล้วก็ปล่อย บาฮามุดไปครับผมซิ่งเร็วมากเลย เงี้ยว เงี้ยว นี่ครับผมมีสามทีเลย บามุดเด้ง เงี้ยงงำงำบามุดเด้งหนึ่งที ไอ้กัดนะคนกัดงำงำนะคนถึงจะว่า บามุดยังไม่ร่วงแล้วก็ร่วงไปแล้ว ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมค่อยๆไปนะ ก็หวังว่ามันจะออกด่านนะมันจะออกด่านให้ได้อันนี้ อันนี้หวังเดียวอย่าให้ให้มันออกด่านก็พอ ผมหวังให้มันให้มันออกด่านนะ ผมอยากเล่นด่านมันมากเลย อะไรโอ้เป็นฟีดเลย ให้ตายเถอะ ด่านนี้อะไรกันเนี่ย ขอโทษที่ปิดเสียงเพราะไม่งั้นแบบแบบเดี๋ยวเสียงผมมันไม่เข้าตามต้องเอาเสียงคนเข้าก่อนด่านนี้ เนี่ยปิดฐานไปอย่างรวดเร็วขอมาออกด่านเถอะ เออออกด่านได้ขอบคุณนะผมที่เล่นด่านนี้จะพอผมให้อะไรด่านอะไรเนี่ย นี่ด่านนี้มีคุณตาว่ะ นี่ด่านนี้มันไม่ค่อยคุณตาทุกคน ด่านนี้ด่านอะไรวะ จะปล่อยไปว่าไปปิดฐานไหม เชื่อปล่อยไปชิบหายนั่น อ่ามันมีสีดำมาด่านนี้ ไปเลย นี่ตบเลย เองทีเดียว ลวงเข้ามาที่เจอสีดำ ไปก็ผมมามุดไปตบ ไปแล้วผมปิดฐานจิงโจ้ดำ อ่า มุดตบมันไม่ทันเลยมุดไม่ตบเลยด่านนี้ ตายแล้วจิงโจ้ดำกระจอกอะบาง จิงโจ้ดำมันดีแค่เลือดนะจิงโจ้ดำอะมันดีแค่เลือด แต่พอโดนมามุดไปก็เท่านั้นแล้ว ไปเลยโอ้ผลไม้ อันนี้เจอเป็นเลสซึ่งกูไม่ชอบเลสสุดๆ จะปล่อยอะไรดีวะแบบนี้ ซึ่งด่านต่อไปกูมั่นใจเลยนะสุดท้ายกูได้เรียบร้อยเพราะว่ามันจะเจอเอเลี่ยนแน่นอน ตบหนึ่งทีก็ผมไม่ตายครับ หนึ่งทีก็ยังไม่ ผม บุกก็ผมบุกเลย พี่แมนดันหน้าผาเร็วมาก อันนี้เนี่ยเลยพี่แมนต้องเร็วสูงนะเพราะว่าได้ตกทีเดียวแตกเลย อืม อามุดตกไปนั่นแหละสวยผมพี่แมนหนึ่งตัว ตบกรอบนะผม หมูตีแรงขนาดนี้ที่เลือดเยอะด้วยว่ะหมูนี่ พี่เจ้าแมนหนึ่งตัว ไป เงินเหลือเฟือแต่วันนี้เงินก็เหลือเฟือดิครับ นี่ตบมันไปพี่เจ้าแมน ตบดันไปลุงหลังบนอะไรลุงหลัง โอเคปิดฐานเลยจังหวะนี้ เอาล่ะปิดฐานปิดฐาน ฐานเนี่ยฟรีก่อนนะผมในวันนี้ไม่ยอมไม่ตีฟรีหรอก พี่เจ้าแมนปิดดันหนึ่งฐานแล้วก็ปิดฐานเลย นี่ผ่านแล้ว ได้เป็นเม็ดอย่างเดียวฮะฮะอันนี้ดันเอเลี่ยนซึ่งผมไม่ชอบมากเลย คือเอเลี่ยนมันมันป่วนดี skill มันนะ แต่ถ้าเอาบามุดไปตบมันจะชนะ เพราะบามุดคงไปก็ตายละเอเลี่ยนพวกนี้มันบาง เอเลี่ยนอะไรมันดีอย่างเดียวคือเลือด พี่แม่มาแล้วหนึ่งตัวนั่นทีเดียวแตก หนึ่งตัวพี่แมน พี่แมนตบไปทีเดียวล่วงแล้ว บางอยู่นะ หาเลย เอาไป เอเลี่ยนมันเหมือนมันบางมาก อามุดตบเร็ว ตบเรียบร้อยครับผม เลย ไปฐานก่อนบามุดไปฐานเอาเลย อืมได้เป็นผลไม้สีฟ้ามาจบแล้วยังไม่จบเลยดันเดียว อันนี้ต่อ ที่ฟาร์มผลไม้รัวๆด่านนี้ ปล่อยดาบาฮามุดไปนี่โคตรเถื่อนนะผมด่านนี้ ปล่อยบามุดด่านนี้ปล่อยบามุดไปด่านนี้ปล่อยบามุดไม่ได้เว้ย เออด่านพวกนี้มันไม่ได้โหดนะแต่มันมันเถื่อนตรงนี้ ปล่อยไปเรื่อยๆด่านนี้ ทำมาไปเรื่อยๆ นี่เดียวแตก เดียวเหมือนกันนะ บามุดไปครับผม ไอ้ทามิ่งต้องได้ครับผม อันนี้สิ่งที่ได้คือทามิ่งเท่านั้น เรียบร้อยครับปิดฐานไปอย่างรวดเร็ว จบเกมอย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็วโอ้โหเขาจบอย่างเร็วเลยกระจอก แล้วก็มีด่านเสริม นี่ด่านนี้ด่านไหนวะ นี่ด่านนี้ไม่เคยตีว่ะแต่น่าจะเถื่อนอยู่เพราะว่ามันการันตีว่ามันจะให้ epic cat food ซึ่งกูยังไม่เคยผ่าน ซึ่งงานนี้กูไม่กลัวหรอกเว้ยเพราะกูมีอะไรตรงหลังได้อยู่เว้ย อันนี้ก็เน้นแค่ตัวรัดตีนเท่านั้น นั่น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  พี่แมนพี่แมนมาแล้ว พี่แมนมาแล้ว ไปไป เอาล่ะอันนี้ไม่ค่อยเร่งไม่สนใจหรอก อันนี้ไม่ค่อยจะเร่งอะไรแล้วว่าผมแบบกลัวว่ามันจะดันเร็วเกินไปเราจะแพ้ ตุ้มระเบิดทุกตัวมา ซึ่งผมเกลียดตัวเดียว <laughs> เกลียดหมู เกลียดฮิปโปเมทัลเลยแหละถึกมาก ปามุดไป อันนี้สิ่งนี้ตอนนี้คือ timing แมวคุณต้องดี พอใดแม่งก็ไม่ช่วยอะไรแบบนี้ ละเอาไปได้ตีใหม่ดิ เอาไปโดนไปไปแล้ว ปามุดไปแล้วจากนี้ กลัวอย่างเดียวขนาดนี้กลัวว่า timing ไม่ดี ถ้า timing ขนาดนี้คุณไม่ดีนะคุณแพ้แน่นอน อันนี้ไม่รู้มันจะให้ epic ไหม แต่ผมหวังที่มันจะให้ epic ผม ซึ่งผมหวังนะนี่ผมหวังอ้าวเอเลี่ยนมาแล้วตอนนี้ก็งานดีนะดิเอเลี่ยนมันไม่ตีแรงขนาดนั้นนะเอเลี่ยนมันตีเบาๆแบบนี้เพราะว่าผมแบบเก็บสมบัติมาครบแล้วไง พอเก็บสมบัติมาครบมันก็จะง่ายไปแบบเนี้ย อะไรเนี่ยข้อความเข้าอีกแล้วเออเฮ้ยแหลกแหลกแหลก เอาเฮ้ยแหลกแหลกจังหวะนี้แหลก เอาเฮ้ยแหลกแหลกแหลกว่ะ เอาเฮ้ยแหลกว่ะเฮ้ยแหลกว่ะ ยิงยิงยิง สอยมัน ไม่ตายว่ะถึกมาอันนี้ถึกอยู่ถึกอยู่ มาแล้วครับบอสออกมาแล้วซึ่งกูไม่ชอบ skill ของบอสเลย เพราะว่า skill wave ซึ่งมันไกลมากแต่ไม่เท่า wave ที่ผมในด่านนั้นหรอก wave นั้นไกลกว่าแล้วก็ถือแล้วก็เถื่อนกูได้ wave จากด่านโคอาลาแดงที่มันเถื่อนสุดๆเลย shockwave มันโหดมากแต่นั้นนะ เออ stop wave ไปครับผมมีบล็อก wave เว้ยบล็อกไปเว้ย นี่ยิงก่อนไปฟีดหนึ่งทีครับผมแล้วก็ยิง ลุงหลัง ซึ่งมีชื่อฮิปโปเป็นตัวที่แบบผมช่วยโคตรโชคดีที่มีมันให้มันมาขวางทางไว้ ผมจะ stack แมวไว้เยอะๆไงล่ะ stack แมวไว้เยอะๆน่ะดีแล้วพวกผมจะได้แบบ damage จากขวานจะโดนแน่ damage จาก wave ไม่โดน damage จากขวานอยู่ ตายครับผมไม่ถึกอยู่ปะ รอบามุดก่อน แมวเต็มชุดด้วย มุดมาบุฐานเลย มุดไปด้วย เดี๋ยวเขาจบก่อนมุดมาแล้วครับผม แล้วก็จบไปอย่างรวดเร็วแล้วไม่ได้ epic ใช่ไหมเขาได้ epic เถอะ โชคดีนะได้ epic แล้วได้ผลไม้สีแดงมาแทนนะ จบครับผมอันนี้จบแล้วไม่มีอะไรแล้วจบแล้ว จบแล้วจบแล้ว